โอเค อ่านแล้วนะ โอเค มา ก็อยู่กับตอนที่หกแล้ว เย้ นะ ก็อ่านมังงะตอนที่หกก่อนจะไปฟังก็ต้องขอโทษกับเสียงรบกวนก่อนด้วย จะมีเสียงลมพัดบ้างก็อย่าว่ากันเลย เอ๊ะ จะว่าก็ได้นะ เขียนใต้คอมเมนต์ได้เลย ไม่เป็นไรหรอก ก็ไปฟังกันเถอะ อย่ารีรอ ไม่มี intro ขี้เกียจใส่ จบ bye bye เอ้ย bye ทำไม ไปฟัง ระวัง วิ่ง เร็วมาก อาจารย์ ทำยังไงดี คนเราก็ต้องรู้ว่าสิ่งใดที่เราทำได้ และสิ่งใดที่เราทำไม่ได้ ข้าไม่เข้าใจ มันหมายความว่าวิ่ง มันตามมาทันแล้ว วิ่งไปก่อนเสี่ยวซัน แต่ว่าไว้คุยไว้คุยทีหลัง เจ้าหลบไปก่อน ซานเปา แสดงให้มันเห็นไม้ตายสุดยอดของเจ้าซะ ทักษะขั้นที่สอง ผายลมเป็นหมอกควัน สะกดดังทุกสรรพสิ่งสู่นิทรา ออกมาแล้ว ทักษะวิญญาณขั้นที่สองของอาจารย์ มันน่าทึ่งใช่ไหมล่ะ ควันนั้นเป็นแก๊สนอนหลับอย่างแรง รีบหนีกันเถอะ ครับ โดนลมแก๊สแบบนั้น มันคงจะหลับเป็นตาย ฮะ มันไม่หลับ ฮะ กลับมาซานเปา ชิ ดูเหมือนงูดาทูล่าเป็นสัตว์มีพิษร้ายแรง ตัวมันเองจึงมีความต้านทานต่อพิษด้วย แก๊สนอนหลับจึงใช้ได้ไม่ผล เอ้ยใช่ท่านอาจารย์เป็นอะไรไหมครับ ชิ เจ้าปีศาจนั่นมีจุดอ่อนแค่ที่ตากับปากเท่านั้น หรือไงกัน เสี่ยวซาน พิษที่เป่าซานได้รับมันแพร่มาถึงตัวข้าด้วย เช่นนั้น ข้ารอจะล่อมันไว้ เจ้ารีบหนีไปซะ ฮะ เสี่ยวซาน หนีไป เจ้าอยากจะกินพวกเราหรือ เอานี่แล้วไปกินซะ เจ้าตัวตะกละหัวโต กินจนเจ้าท้องแตกตายไปเลย ดีละ มันเริ่มสนใจข้าแล้ว ต่อไปก็จัดการมันเลย หัวไชเท้าหัวฝักกาดแบน ความสนใจมัน หาโอกาส แล้วใช้อาวุธลับ ยิงไม่เข้า หืม เกล็ดของมันแข็งเกินไป วรยุทธ์ซ่อนเร้น เคลื่อนเหงา เคลื่อนไหวดังเงาพราย ท่านอาจารย์บอกว่ามันมีจุดอ่อนที่ตาและปาก มันเคลื่อนไหวได้รวดเร็วมาก แต่ข้าก็เหลือเข็มยิงได้อีกแค่สองครั้งเท่านั้น มีโอกาสไม่มาก วรยุทธ์สวรรค์ซ่อนเร้น ต้องรีบจัดการเคลื่อนไหวของมันให้ได้ เนตรปีศาจสีม่วงขั้นที่หนึ่ง ทั้งซ้ายทั้งขวา ข้างหน้า เร็วเกินไป ข้ามองตามไม่ทัน ชิ ต้องมากกว่านี้ วรยุทธ์สวรรค์ซ่อนเร้น เนตรปีศาจสีม่วง ขั้นที่สอง ข้าเห็นแล้ว วรยุทธ์สวรรค์ซ่อน ไว้ศาสตราลับ เดาดูสิว่าข้าจะยิงเข็มไหนตอนไหน ข้ารู้ว่าเจ้าฉลาด ลูกไม้เดิมใช้กับเจ้าไม่ได้ ติดกับข้าละ ใช้เปลือกตาป้องกันไว้ได้ อย่างที่คิดไว้ การตอบสนองของมันเร็วมาก แต่ว่านั่นก็เป็นเป้าหลอกเหมือนกัน วรยุทธ์สวรรค์ซ่อน พลังขังมังกร ยา จุดตาย ท่านอาจารย์ พิษเริ่มกระจายแล้ว หี ครึ่งชั่วโมงต่อมา ท่านอาจารย์ครับ ท่านอาจารย์ ท่านรู้สึกตัวแล้ว เซียว เซียวซาน วิ่งหนีไปจากที่นี่ ดาบพิษดาทูล่ามัน ท่านอาจารย์ไม่ต้องกังวล ข้าฆ่าเจ้างูน่าเกลียดนั่นไปแล้ว ตอนนี้พวกเราปลอดภัยแล้ว ดีแล้ว ดีแล้ว ดี ฮะ เซียวซาน มันตายมานานแค่ไหนแล้ว อืม ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ สวรรค์โปรด ฮ่าฮ่า เซียวซาน ดาบพิษดาทูล่านั้น จะเป็นวงแหวนวงแรกอันแรกของเจ้า
โอเค ก็จบแล้ว บายบาย ไปฟังกันใหม่นะ เออ รอตอนหน้า แล้วเรามาเจอกัน เออ มันสั้นนะ ก็ขอโทษด้วย บาย มันตอนเดียวเนาะ